คราวนี้จะเป็นการทดลองสูตร minus five ของครูครับว่าการสูตร-5กับ basket อื่นกับจำนวนกรัมที่มันน้อยกว่าจะใช้สูตร-5และรสชาติจะใกล้เคียงกับเมื่อกี้ที่เรากินหรือเปล่า เป็นการตอกย้ำว่าสูตร-5ใช้ได้กับทุกปริมาณนั่นเอง
โอเคอันนี้คุณใช้ Basket เท่าไหร่ฮะ
ผมใช้สลับ 10-15 กรัมเดี๋ยวผมจะลองใส่สัก 15 แล้วกัน
15เลย
10 ไปเลยดีกว่าตาม1ครับแล้วลองใช้สูตร-5ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ ratio 1:2
ratio 1 2ได้20ลบ5เหลือประมาณสัก15วิ
15 วิครับผมมันเหี่ยเข้าใจดีนะเนี่ย และตัวนี้ล่ะเนซี่
ตัวนี้
ถ้าครูใส่35 กรัม
กี่ครับ35 กรัม
35ถึง 40อันนี้ครูจะใส่ 35
คูณ 2 70ลบ5เหลือ65วิ
65 วิเอาลองดูมันคือสูตรหาเบอร์บดดูได้ว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า
โอ้โห ไม่
นี่แหละนี่แหละ
พอมันเป็น cup ใหญ่แล้วมันดูแบบ
พอ
ใช้เวลานาน
มันมีหลาย basket อ่ะเราต้องหาเบอร์บดทุก basket เพราะฉะนั้นร้านเราก็เลยแบบเดี๋ยวนี้ play safe จบไปเลย2 cup ไปเลยไม่ต้องแยกแล้วนี่แหละเพราะเราซีเรียสการหาเบอร์บดรสชาติมันสำคัญที่สุด
อ่า
อันนั้นเดี๋ยวจัดมานี่นะครับ1ครับ ถ้าสมมุติว่ากาแฟมันน้อยลง บดก็ต้องละเอียดขึ้น
อ่าฮะ
เพื่อชดเชยการอัดถมของกาแฟ
อ่าใช่ไม่งั้นมัน
และถ้าสมมุติว่าเป็น4 cup ล่ะก็ต้องปริมาณเยอะมากขึ้น
ก็ต้องหยาบ
ก็ต้องหยาบขึ้นนั่นแหละครับผมคิดแบบวิทยาศาสตร์จับไปธรรมชาติเดี๋ยวเราลองที่ประมาณ15คลิกเลยก็คือละเอียดกว่าเดิมอีกตั้งประมาณ
อืม ใช่
2.5 โอเคอ่ะจัดไปเนเซ่ไป10 กรัมเท่านั้นครับผม1ช็อต ดูซิมันจะได้เท่าเดิมไหม ต้องแป๊กบอกแป๊กแป๊บ แป๊บเดียวเท่านั้นอะ5 วิ 6 วิอ่ะ ยิ่งใส่น้อยเวลาก็จบเร็วขึ้นนะครับ ไป กระแทกนี่เลย ถนัดไหมเนี่ยไม่ค่อยถนัดอะไรมีแต่ใช้แบบดำชงใช่ไหม เสียนิสัยอ่ะ ทำกาแฟต้องทำให้ได้ทุกอย่างแซ่ อย่าติดกับอุปกรณ์
โอเค
อ้าวช่างดูทั้งหมดจับไปดิมันโคงเคงหน่อยเพราะว่ามันเป็น dosing ring 53ได้อ้าวหายไป 0.1 เองจัดไป
9.9 0.1
นี่แหละ เกียร์หน่อย เกียร์ให้ไปถึงสุดเลยเพื่อให้มันตกไปใน ใต้ก้นของ basket เลยครับนั่นแหละแล้วก็เคาะเลย เนียบนะอย่างนี้ทำงานเราจะชมแป๊บเดียวก็ไปแล้วเนี่ยเนเซ่ในระนาดโอ้ยสูตร minus five ของครูรสชาติจะใกล้เคียงกันหรือเปล่านะกับคำว่าสมดุลหาเบอร์บด
เอาด้านละเอียดลงนะฮะ
ใช่ถูกต้อง
โอเค
แนะนำว่าตอนเวลาหมุนตรงนี้ไม่ต้องหมุนให้แน่นมากเพราะว่าระหว่าง pressure แรงดันอ่ะมันจะดันทำให้ ตัวฝามันล็อกกับตัวกระบอกอยู่แล้วเนาะ เอาไป ทำเองเลยต่อไปก็ จะงดให้ใช้ flare แล้วเพราะเสียนิสัยกัน <laughs> เดี๋ยวลองใช้เนี่ยทดลองใช้ทั้งเดือนหนึ่งดูดิ เดี๋ยวลูกค้ามาก็ โลกอ่ะต้องแน่นๆหน่อยโอเค อ่ะใส่น้ำให้พี่หน่อยครับผมครึ่งถังเหมือนเดิม95องศาเหมือนเดิมครับเปลี่ยน basket แล้วก็ต้องเปลี่ยนเบอร์บดนั่นเอง พอแล้วครับ แล้วก็ double click ครับผม double click ก็จะแทสองฝั่งเลยนะฮะพร้อมกดนะ1 2 3ไปพร้อมกันเลย พอโอ้โหหลายพวดเลยอ่ะ เอาไป ไหลเร็วไป ไม่ได้กินนะอะไรเงี้ย30โอ้โหที่เราคุยกัน
จบ30ต้องจบ25วิ
เฮ้ย
อ้อยต้องจบ 15 วิ
20 ต้อง 15ไอ้นี่36โอ้โหไหลเร็วไปแค่คนทำคนละคนกันแทมไม่เท่ากันเบอร์บดก็เปลี่ยนแล้วตอนนี้ผมก็จะปรับไปอีกประมาณ 12.5 คลิกครับผมแล้วก็เดี๋ยวลองมาดูกัน ครับเข้าไปเลยครับผม ออกมาโอ้โหให้ดีไปเวอร์แล้วก็ช็อตนี้นะครับ โอเค ได้ที่22จบ16ดีเลยพอดีเป๊ะ แล้วเรามาดูว่าสูตรนี้ใช้ด้วยกันได้จริงหรือเปล่านะครับมาชิมกันดูน้ำผมขอสัก
อันนี้ใส่50
เหลือ25ไปเลย แล้วก็ชิมช็อตเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่าสูตร-5ของผมรสชาติจะ balance ได้จริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ไม่ได้เอาเครื่อง TDS มาแต่ก็ลิ้นผมก็ไว้ใจได้กะ ใส่เข้าไปนี้เลย น้ำเราก็ dilute แค่25 ml ใส่เข้าไปแค่10 กรัมพอลดหลั่นกันไป กินกันแค่นี้น้อยๆประหยัดกาแฟใส่น้ำแข็งแค่นี้ ชิมช็อตกันครับ อ่ะพี่ลองดูไหม ได้เลย คือ สูตรไมนัสไฟใช้ได้ผลไอตอนที่ผมใช้20 กรัมอ่ะก็รสชาตินี่แหละลองดูจริงไหม
จริงๆรสชาติเท่ากัน
มันเหมือนกันเลย สุดท้ายแล้วก็คือการหาเบอร์บดใช้สูตร-5ก็ถือว่าใช้ได้แหละ ไม่นั้นเราจะหาหลักไม่เจอผมไม่ได้บอกว่าสูตร-5มันอร่อยอร่อยที่สุดแต่มันทำให้เจอเบอร์บดกลางที่สุดแล้วเราค่อยไปปรับรสชาติอย่างเช่นเรารู้สึกว่าเปรี้ยวมันเยอะไปก็เพิ่มเวลาให้มันนานหน่อยทำเบอร์บดให้เหมือนสกัดทรายอ่ะถ้าสกัดกรวดก็ไหลเร็วก็ออกเปรี้ยวเท่านั้นเองนะครับ ใช่เลย จบครับผมเพราะฉะนั้น ครั้งหน้าลองมาดู4 Cup กันดูว่าจะทำงานอย่างไรบทแบบไหนเจอกันครับในครั้งหน้าและ Oka Cafe อย่าลืมว่ากาแฟเป็นเรื่องสนุกได้และก็ได้ก็ซ่า